We are NOOB.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Wee Are NOOB ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกมกับแฟนคลับกันนะ ทุกคนเลย โอเค พร้อมเล่นกันหรือยังทุกคนได้พร้อมแล้วแหละ map แรกของเราคือ Hide and Sneak นะ โอเค ไปกันเลยไปไป map แรกของการเล่นกับแฟนคลับคือแบบนี้
ใช่ ฉันได้เป็น
ขอถ่ายรูปหน่อย
ผู้แสวงหา
ให้มันผู้ซ่อน
มาดูมีคนใส่เสื้อกบเลี่ยนหลามด้วย
โอเค แปะแปะแปะ
แอบไปดู
แปะ
หมูรอดนะ
จะ
หมูเป็นผู้หาแต่ที่คนจะเป็นถังนี่มีน้อยสุดๆมีคนขยับไหมน่าแอบสักหน่อย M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  โอ้ย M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 
ให้มันลอยอย่างเนี้ย
M M M อ้าวฉันรู้นะว่าอะไรลอยอ่ะฉันรู้นะ นี่ไง
เห็ดโคนมาดิ
เนี่ย เฮ้ยหนี
<laughs> โอ้ยได้ไล่ทันเลย นี่
นี่แน่
อ้าวเป็นแฟนคลับด้วย
นี่แน่ไอคนนี้ เออ ใครอีก
เปื่อฉันตาย
อ๋อได้ตายอ่าฮ่าฮ่าฮ่าใครเนี่ยใครมันออกเลยจากตรงเนี้ยนู่นน่ะมาดูนี่ไงคนจุกเก่ง เออไอคนจุกเก่งแห่งปี
แห่งปี
หมูจะหาที่ซ่อนและซึ่งเออบอกไปด่านนี้เป็นด่านใหม่ใช่ไหมปะโด
ค่ะจมู สวัสดีแฟนคลับ แล้วก็ขอบคุณคนพวกนี้มากเลยนะที่ติดกดติดตามเราอะ
เออ
โอ๊ยมีคนถังแก๊สอยู่ตรงนี้
หมูจำไม่ได้ <laughs> แขนหมดได้ไง เบิดกันหมดเลยอ่ะเฮ้ย
โอ้โหอัดกันเลยนี่
เฮ้ยเจ้าเมียยังรอดอยู่เลยอ่ะเจ้าเมียวเหลือคนเดียว
อืมเหลือเจ้าแมวคนเดียวอยู่ไหนเนี่ยแมว
เฮ้าเมียวอยู่ไหนอ่ะไม่เจอเมียวเลยอ่ะ
ออกัสบีเอ็ม ห้าเจ้าเหมียวเจ้าเหมียวแมวใส่หูฟังเคสไอสุ่มดาบก่อนดีกว่าโอเคนาย
เจ้าเมียวโซ่ กดอันนี้ก่อนดีกว่า
ฉันไม่มีตังค์สุ่มดาบเอ้ยสุ่มได้สุ่มไว้สุ่มยากเย็นซะเหลือเกินอะไร
มาดู ฉันขออนุญาตเลือกด่านเมือง
โอ้ฉันได้ดาบดราก้อนยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
นายเลือกด่านเมืองเร็วด่านเมืองได้เย่ด่านเมืองได้
ด่านคุกต้องได้
ไม่ด่านเมืองได้ไอ้โหวตไม่ทันแล้ว
อ้าว แต่อันที่สองเป็นด่านใหม่นะแต่นายไม่เอา
ไป ไม่ไม่ใช่ด่านใหม่
เอาเหรอ
ไปแล้วจ้าเตเลเลเตเลเซ พระเพคาราโค
ด่านนี้แหละฉันจะเป็นรถขับ
นาโค
แวน
หมูมีที่ซ่อนแบบจีเนียสสุดๆแล้ว ไอ้ซ่อนนี้ของหมูน่ะจีเนียส หมูเปลี่ยนมาเป็นรถแล้วหมูกลายเป็นรถ
ฮิต
ขับทางตามท้องถนน
ว้า
ขับตามท้องถนน
รถ
รถเถอะรถจอดบน
ขับตามท้อง รถขับตามท้องถนนรถขับตามท้อง
มาดู ตามรถแท็กซี่นาวีจอด รถขับตามท้องถน
ขับตามท้องถน
น
น
รถขับตามท้องถนนรถขับตามท้องถน
ตาย ไปไหนวะเนี่ย
น รถขับตามท้องถนน
ไปไหนวะเนี่ยไอ้รถขับตาม
รถขับตา ม
เจอคนเจอคน
นายลองมองด้านบนหัวเราดิ
ฟังไหม โหต้นไม้
นายเห็น ต้นไม้ลอยได้หมูรู้ที่ซ่อนใหม่แล้วอ่ะไปดู
เราก็รู้แล้วว่าอาจจะล้นขึ้นมา
อ้าวนายบุ๊บมาขึ้นเหรอหมูจะไม่ขึ้นนะหมูจะลงเอ้ยหมูจะในหมูจะเข้าด้านในมัน
เจอคน
ตาซาสิงซาซาสิงซาซาสิงซา
เออ
ฆ่ามันเลย
ฆ่าแมว
ฆ่าโอบละแตงโม
โอ้โอ้มาละละสมโอ
นี่ไงฉันฉันเจอใครก็ไม่รู้
กับ เออฆ่าแม่เลยเหลือแค่เหลือแค่ขวด
แม่
Skibidi
อ่าหัว Skibidi ชนะ
เหลือแค่
Skibidi Toilet ชนะ
Skibidi Mutant
ว้ายลากเก้าอี้มาได้สักที
นี่เสื้อใหม่เรามาด้วยหนึ่งหมื่น subscribe เวียนูบ
ใช่
แมวก็มีนะแต่แมวมันอยู่นู่นไปไปให้ดูเสื้อ
ใช่
rainbow แมวตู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 ไปกันต่อ
ฉันมาแล้วนะจ๊ะฉันเจอเสาไฟอยู่บน ฉันเจอเสาไฟอยู่บน ประดาวแน่นอนเลย เห็นได้ยินเสียงแบบนี้ประดาวแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ แกไม่รอดแน่นอน
เออหวัดดีเราเสาไฟหวัดดีเจ้าเหล่าเสาไฟทั้งหลายหวัดดีเจ้าเหล่าเสาไฟ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระวังฉันโดนระเบิดใส่นะ เออไอหิน
หวัดดีเจ้าเหล่าเสาไฟ
พี่หิน พี่หินคือใครก็ไม่รู้
เนียนๆไปก่อน เนียนๆไปก่อน
พี่หินคือใครก็ไม่รู้นะ
เนียนๆไปก่อนสาบานเลยเพื่อนจะได้เหมือน
ฉันเจอเสาไฟอย่างนู้นฉันจะโยนระเบิดตายทั้งหมู่เลย
เออแมวตาย
ระวังฉันโยนระเบิดตายทั้งหมู่นะระวัง
หมูขึ้นไม่ได้หมูขึ้นไม่ได
นายระวังฉันโยนระเบิดใส่โดนทั้งหมู่นะนายระวังไว้ให้ดี
้ โยนแล้วก็หลบสิ เป็นไงเสาไฟทั้งหลาย
สมาเลกุมาเลกุมาเลสมาเลกุมาเลกุมาเล
ไป ที่ฉันนี่มันแบบเห็นซ่อนแบบมันมากเลยอะ
อะไรแหละจะมาดู เฮ้ยกระโดดขึ้นได้ไงนั่นนะเพื่อน คุณ คุณกระโดดขึ้นได้ไง คุณตัวผิวหนังมันมาก เดี๋ยวอาบน้ำด้วยดาบน้ำให้
กูลาแมนเต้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 กูลาแมน
นี่แน่ยิงปืนระยะไกลใส่ฉันยิง
ใครยิงก็ไม่รู้
ฉันยิง เจอฉันยิงหน่อยเป็นไงล่ะ นักยิงแม่นอันดับหนึ่ง
เฮ้ยมีกล่องมีกล่องกล่องอย่างเนียนกล่องอย่างเนียน
เอ้ยเพื่อนดีมาก
นี่ นี่กล่องอย่างเนีย
แมวดีมาก
นพิษดูอัพชนะ
ไม่นะเจ้าพีทกรวด สวัสดีจ้า
เฮ้ยมีคนใหม่มาแล้ว โอ ห้าสาม โอ ห้าสามมาแล้วโอเค
นี่แน่
วันนี้เป็นวันเกิดของ FC ด้วยนะครับและ FC คนนี้คือ น้องเบสนะครับหรือว่า โอ ห้าสาม นั่นเองขอบคุณที่มาเล่นกับเราด้วยขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วเขาก็มาเล่นกับเราด้วยนะนี่คนนี้คนนี้คนนี้นี่คนนี้ หัวทานตะวันนี่
Happy Birthday นะคะ
โอเค Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอทูยู ใช้ไปซ่อนแล้วจ้า
Happy birthday ฉันก็ซ่อนเหมือน
เออเอ
to you
โย ที่ที่ซ่อนของหมูเนี่ยเกรียนมากเลย
ที่นี่ไม่ค่อยมีที่ซ่อนหาโขนเลยแฮะ
หมูไม่หักโขนก็ได้ เฮ้ย หมูเจอ เฮ้ย เจ้าแมวมาดู
แอบเกรียนๆแบบนี้นี่แหละ
หมูก็แอบกันเกรียน
ฉันเคยเล่นซ่อนแอบกับนายอ่ะ
เฮ้ยฉันหนีแล้วจ้ะเออเนี่ยวิ่งแล้ว
เออนายโดนแมวเหรอ
ไม่เดี๋ยวฉันแอบวิ่งเฉยๆแมวไม่น่าเห็น
เอา
ฉันแอบเป็นต้นไม้หนี
หวัดดีหมู
มันนอนกันแล้ว ไม่อย่ามาถึงตัวฉัน ตายคู่เลย
โดนคนที่คนที่ happy birth คนที่เราเพิ่ง happy birthday happy birthday เขาฆ่าเหรอเหลือใครบ้าง
เออ ให้เขาฆ่าเราหน่อยก็ได้ นี่คือของขวัญนะไปดู
เออ
เออ เออโอ้เอา
เหลือคนเดียวเหรอนายคนผู้หญิง
เออ เฮ้ย อันนี้หรือเปล่าไปดูนมเบลนี้หรือเปล่า
คุณผู้หญิง
หมูทุบทุกอย่าง ที่ขวางหน้า
โอ้ยหาไม่เจอเลยใช่ไหม
จ๋าใช่
จ๊ะจริงจ้าจ๊ะจริงจ้า
คุณผู้หญิงคนนี้นี่มันเขาแบบ
คุณผู้หญิงคนนี้นี่หายากจริงๆเนาะ
เอออย่าบอก
โอ้ my god ฉันเจอที่ซ่อนใหม่แล้วสำหรับด่านนี้ฉันสามารถออกไปนอกแมปได้
เออเออ อย่าบอกนะว่า
บอกกอดบอกกอดเสียงเบอร์
นี่ไงฉันเจอแล้ว
เจ้าคุณผู้หญิงก็เหรอคือคุณผู้หญิ
เจอแล้ว
งนี่ไง
เบอร์อะไรนะ
รวมกันจริงๆวันนี้ต้องมี FC เยอะเข้ามาเยอะกว่านี้นะแต่วันนี้ผมตอนจะเล่นอ่ะเขาก็ไม่ตอบนะไม่ตอบสี่คนก็เลยก็เลย เหลือแค่นี้ครับ
เขาอาจจะมาสายก็ได้นะปะดูหมูไปซ่อนแล้ว
เออฉันคนหาฉันเป็นผู้แสวงหา
หวังว่านายจะไม่เห็นฉันนะหมูซ่อนเนียน
นายเดี๋ยวฉันจะโชว์ฝีมือการหาให้ดูว่าคนหาเก่งต้องทำยังไงดูรหัสจำจำไว้แล้วเอาไปใช้นะนายดูรหัสจำจำไว้แล้วเอาไปใช้เนี่ยไอ้ใครก็ไม่รู้เนี่ยฆ่าไปแล้วไดมอนด์เป็นไง
ฝุดๆเลย โอ้นายยังเก่งเลยฉันพูดเล่นจริงๆว่ากี้ฉันอยู่ไอ้ใกล้ไดมอนด์หนูดู
เอ๊ะใครนะ
<laughs> ฉันอยู่ใกล้ไดมอนด์
ใครนะ ใครนะตรงนี้
เอ้ยปะโดฉันเห็นคนใส่เสื้อกบเลี่ยนหลามด้วย เฮ้ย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 เดี๋ยวมานะเฮ้ยเขาเข้ามาแล้วอ่ะเฮ้ยแต่เขาแต่เขาไม่เห็นเฮ้ยเขาต้องเช็ดทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาก็ไม่เห็นเฮ้ย มันเป็นไปได้ไงคะทุกคน
ใครเนี่ย เอ้ย
ไอ้แล้ว
ใคร ดูรหัสจำจำไว้แล้วเอาไปใช้นั้นน้องใครอีกเนี่ย ตายไป
จำเสร็จแล้วก็เอาไปใช้ทันทีเลยเหรอวะ
เออจำเสร็จแล้วเอาไปใช้แต่ถ้าใช้ไม่ไม่เป็นก็อย่าใช้นะน้องเมื่อมันจะผิดเพี้ยนไปเลยเออหวัดดี
แต่ถ้าใช้มั่วแล้วถูกต้องอ่ะ
เอาเอาเฮ้ยและเหลือสองคนจะหาเจอไหมอะดูดิอยู่ในท่อแน่เลยมันซ่อนแบบเกรียนๆอยู่ในท่อแน่เลย
อ่ะ คุณแมวคุณแมวและ
คุณทอยเล็ตเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูรหัสจำจำไว้แล้วไปใช้เป็นไงเหลือแค่คนเดียวแล้วเหลือแค่ Skibidi Mutant ตัวเดียวแล้วอยู่ไหนออกมาออกมา
mutant Skibidi mutant หรือ mutant Skibidi หรือ Skibidi mutant เนี่ยแหละหมุดน่าจะเป็น Skibidi mutant มั้งถ้าหมุดจะไม่ผิดดูแล้วหัดจำหัดจำแล้วไปทำให้เพี้ยน
เหลือสกิปไม่ ฉันขอถอนคำพูดนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ว่า
แต่ยังไง
ดู
ยังไงก็ฆ่าเยอะกว่าหมู โอ้ไม่เป็นไรเหลือแค่ตัวเดียวเอง
ดูรหัสจำ มาดูในดู
Skibidi Mutant ดู
ด่านนี้สนุกนะมาดู
ได้มาดาวจะ เออเอาเป็นกล่องของขวัญคริสต์มาส
เออมีด้วยเหรอ
โดดข้ามมาตรงนี้แล้วเราก็จะตื้อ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 
Skibidi Toilet เป็นฉันซ่อนแล้วมาดู
โยโย่ตื้อ
ฉันเห็นทุกอย่างเลยนายเห็นกระถางต้นไม้อยู่ต้นมะพร้าวเลย
แต่ปกติอ่ะคุณผู้หญิงเขาจะเทพนะแต่ไม่รู้ว่าตานี้คุณผู้หญิงเขาจะอยู่รอบสุดท้ายเหมือนเดิมหรือเปล่า
ได้ นายแต่ว่าตอนนี้ฉันเห็น Skibidi ด้วยฉันอยู่ฉันคือกระถางต้นไม้อยู่บนต้นมะพร้าว
มะพร้าวยืนได้เหรอ
ยืนได้
อ่ะกล่องของขวัญยืนตรงนี้ก็ได้อ่ะไม่กล่องของขวัญอ่ะ
กล่องขวัญนั่นแหละของนาย
ไม่กล่องของขวัญอ่ะ <laughs> ทำไมมาตรงนี้กันหมดเลยเนี่ย
ฉันกระโดดหนีแล้ว
โอ๊ยฉันเห็นคนด้วย ฉันหมุนไปแอนโทนีดีกว่าอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนแน่จริงยิงดิเดอะมุน
ฉันเป็นกลัว ถ้าเปลี่ยนมาเป็นกลัวนะ เฮ้ยฉันเจอคนวิ่งหนีอะไรมาก็ไม่รู้แบบเป็นเสาไฟ
คุณผู้หญิงอยู่รอดอยู่คนที่เทพ
ใช่เท่มากฉันเปลี่ยนของแล้วอ่ะ
อ้าวคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงตายแล้ว
โอ้ยน้อง
โอ้ยนะ ฉันจะเป็นแอนโทนีอยู่เลยเนี่ย
ความและความเมตตา
เนี่ยเป็นไงบอกแล้วว่าแอนโทนีเขาเก่งนะครับเป็นไงเขาหมุนแบบนี้ได้เลยนะ
หมูซ่อนเรียบร้อยแล้ว
เขาน่าจะเห็นนะ ทำไมไม่ยิงอ่ะ
นายนายลูกบอล เอ้ยไอ้กล่องหมุนโน้ต
ใช่คืออันนั้นเลย
ฉันอยู่ฉันก็เป็นลูกบอลหมุนอยู่บนชิงช้าสวรรค์
โอ้ยเร็วมากก็ตอนเนี้ยเกิดทอร์นาโดแล้วมั้งเนี่ย ฮอริเคนทอร์นาโด ว้ายโอ้โหไปไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปที่ไหนแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้าสวัสดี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 สวัสดี
อย่ามารอเล่นกับเดอะมูนอ่ะสกิบิดี้เขาเดินผ่านจะแบบสบายใจ
ฉันยังหมุนอยู่ข้างบนอยู่เลย หมุนที่นายเลย นั่นคือลูกบอลใช่ไหมเห็นลูกบอลวิ่งอยู่เนี่ย
เคเคเคเจอเล่โซโคเมค่ะค่ะ
เพลงอะไรนั่นนายนายเห็นกล่องหมุนบนชิงช้าสวรรค์ไหม
ดานไปอยู่ชิงช้าสวรรค์แล้ว
ใช่ตอนนี้เร็วจนเกิดเฮอริเคนมิลตันอะไรไม่รู้เออ
เฮ้ยเราเหลือแค่ ดาวแมวหมูแล้วเมื่อกี้
อีกสองรอบนะหมูเฮ้ยอาเค
รู้สึกเดี๋ยวไว้วันไหนที่ได้เปลี่ยนกลายเป็นหน้าแมนเฟสเหมือนนายนะ
หน้านายเป็นไงอะ
ไม่รู้ในด่านอาเค
แย่คนซ่อน
อ่ะฉันได้เป็นอะไรฉันไม่เห็น
หมูได้เป็นผู้แสวงซ่อน
อ่ะคืออะไรมาน่าจะซ่อนมั้งหมูได้ซ่อนหมู
มาดาวได้ซ่อน
เป็นเจ้าสิ่ง
มาดาวขอเป็นเก้าอี้เล็กๆเอื้อน
หมูขออยู่ตรงนี้เลย
เป็นไม่ได้เหรอโอ้ย
โอ้สวยมากเลยอ่ะแต่นี้หมูชอบมะ
โอ้โห ฉันเจอห้องลับ
หมูก็เจอ
วันนี้ยูนิคอร์นอันนี้ใครเนี่ย
นี่นี่ไงหมูนี่หมู
โอเคหมูแอบแอบแอบหมูเป็นหนังสือเหมือนประดาวดิ
เป็นหนังสือแล้วนายตามฉันมา
ขึ้นไป ขึ้นไปเออขึ้นบนสุดแล้วไม่มีใครเห็นหรอก เฮ้ยฉันสามารถมองทะลุขึ้นไปข้างบนได้ด้วย
หมูเปลี่ยนของสแป๊บหนึ่งหมูเปลี่ยนเป็นถ้วยรางวัลถ้วยรางวัล
สวัสดี
นี่นี่คือหมู
มีคนมา
เอ้ยไปวีมาด้วย
ประดาวพูดเล่นมาแล้วพูดเล่น เออมาเขามาแล้วเขามาจริงแล้วเขามาจริงแล้วเขามาจริงแล้ว
อย่ามาเล่นกับเจอมูน
ตึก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 ตอนนี้หัวใจเนี่ย
ตอนนี้ฉันเป็นตุ๊กตาหมี
เออเขาขึ้นไปแล้วเขาขึ้นมาแล้ว เออคุณผู้หญิงตายแล้วเหรอเนี่ย
คุณผู้หญิงเขา
ว่ารางวัลเหมือนทะลุออกมาเลยมั้งเนี่ย ถ้าของใหญ่
ๆหมูแอบจูกับกับคนที่ลงมาแอบขึ้น
คุณผู้หญิงเฮ้ยเขาใส่ชื่อวีอนุข้างหลังด้วยนะเขาเป็นแฟนตัวยงเลย
ไงแล้วฉันก็แอบวิ่งกลับหลังเลย
teddy bear เห็น teddy bear
นั่นแหละฉันเฮ้ยเฮ้ยฉันขึ้นทางลับ
คนที่ฉันลงมา
ไอ้ใครเนี่ย พี่คุณส้วมฉันโดนคุณส้วมค่ะ
แมวตายเพราะหมูเลย
ใช่
แล้วเหลือคนเดียวมาสิ บอกเลยนะนายอยู่ไกลฉันมาก
นี่ตรงด้านบน แต่แต่แต่ แต่แต่แต่
เหลือยี่สิบวิ ยี่สิบวิวิ ฉันตาย
เรียบร้อยโยนระเบิดใส่ส้วม
รอบสุดท้ายนะ โอ้ยเกือบชนะแล้วเหลือแค่ฉิวเฉียดมากหัวใจปึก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 แล้วก็หยุดเต้นไปเลย
ฉันเห็นคือฉันเห็นอะไรนะฉันเห็นถ้วยรางวัลเป็นลอยฟ้าและฉันก็จำได้ด้วยว่าด่านนั้นอ่ะมันมีอยู่แค่ถ้วยรางวัลมันมีอยู่แค่ชั้นบนกับชั้นกากับตรงที่ลงบันได แสดงว่าประดาเป็นคน
ฉันเป็นผู้แสวงหา
เอาดีๆนะ
จริงๆหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน
สบายจะตบมือพัน บ้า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 
เออใครเนี่ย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  มาถึงก็เจอเลย
ฉัน ฉัน ฉันเจอคนกระโดด
อ่ะขอพูดอีกครั้งหนึ่งกันดูดูนะดูแล้วหัดจำจำไว้นะถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ต้องจำแล้วหัดจำจำไว้แล้วเอาไปใช้นะเออสวัสดี
ต้องอ่อนหัดนะจ๊ะ Teddy bear
ใครเนี่ยเจ้าแมว
เจ้าคุณแมว เจ้าขุนนางแมว
ยูนิคอร์นตัวนี้ไปอีกเป็นไงคะสามแล้ว
คูณเซอร์เอ้ยแมวฆ่าไปอีกหนึ่ง
เป็นไงเหลือสามคนแล้วเหลือคุณผู้หญิงอีกแล้ว
อ้ายอยู่ไหนวะ
น่าจะอยู่ข้างล่างนะท่าทาง ท่าทางทางเทคนิคอ้าว
นี่ไงคุณผู้หญิง ฉันเจอฉันเจอฉันเจอแล้วว่าดูฉันเจออีกคนนึงแล้วเดี๋ยวฉันจะกัดจัดการเขาเองไอ้เบเกอรี่นั่นน่ะ
นี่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 เรียบร้อยดูนะจำจำไว้แล้วเอาไปใช้เป็นไงชนะโอเคงั้นสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับสำหรับเกมเกมอ่าเขาเรียกว่าอะไรเกม Hide and Sneak นะซึ่งเล่นกับแฟนคลับเยอะอยู่โอเคงั้นบ๊ายบายเจอกันเกมต่อไปนะครับ